เราช้าเขาสองสามแก๊ก
เป็นไร
เราช้ากว่าเขาสองสามแก๊ก
ไปดีแล้ว
เขาไวกับเราไม่เป็นไรต่อยสุดความสามารถแล้ว
อ่าเมืองลาว
ต่อยเต็มที่แล้ว
น้องชาย เต็มที่เต็มถังเต็มเหนียวเลยนะครับผม
ครับ เต็มที่เลยครับ
ผมเจอมาสามครั้งแล้วชนะหมดเลยนะ
เสมอที่หนึ่งนะ
เสมอเสมอเดียว
หมดไหมน้อง
ไม่หมดครับทำทำไม่ได้ครับ
ไม่หมดนะ เพราะอะไรน้องทำไมทำไม่ได้
ไม่รู้เลย
ช้าไป
เขาเร็วกว่าเลยไง
ช้าไปนะครับ
เขาเร็วกว่าเนาะ
ไม่เป็นไรเต็มที่แล้ว
ครับ
เราช้ากว่าเขาสองแก๊ก
พี่เขาเก๋าเกินนะ
ครับ ครับ
น้ำหนักเป็นไงช่วงน้ำหนักโอเคไหม
น้ำหนักโอเคไม่เป็นไรน้ำหนักก็ออกมานี่
โอเคเนาะ ไฟต์นี้กับไฟต์ไฟต์ก่อนตอนตอนชกแม็กที่เจอกันเป็นไงต่างกันไหม
ต่างเพราะว่าเป็นสามยกครับนะ
อืมอืมลูกเกมเป็นไงเหมือนกันแบบนี้ไหม
ก็เบียดเบียดอย่างเงี้ยแต่ว่าสามยกเบียดกว่า
อืมอืมสามยกได้ได้ได้ใส่กันมันกว่านี้หน่อยใช่ไหม
ครับผม
อย่างนี้ภาคสามมีโอกาสไหมครับน้อง
ก็ต้องทำฟอร์มใหม่ครับ
อืมอืมความมั่นใจเป็นไงพอแพ้แบบนี้
ก็ไม่เป็นไรครับต้องใหม่เอาใหม่ครับ
ไม่เป็นไรเนาะแฟนมวยให้กำลังใจเพียบเลยมีอะไรจะพูดกับแฟนมวยหน่อยน้อง
ครับผมก็ขอบคุณ Fc สปป.ลาวด้วยครับสู้เต็มที่นะครับ
อืม
เอาใหม่ครับลองมาใหม่ครับผมกลับไปแก้ไขใหม่ครับผม
โอเค สู้ๆครับน้องเป็นกำลังใจให้ครับผมอ่ะนี่ครับ
ครับผม ครับครับ
ต่อยแบบนี้รายการป้อนมาเยอะแน่นอนครับไม่ต้องกลัวครับผม
เมื่อเมื่อกี้บนล็อกนี่มีอาทิตย์ให้น้องเท่าไหร่
สามแสนห้า
สามแสนห้า
สามแสนห้าเลย
จ้า
อ่า
อืมสามแสนห้า
เสียดายเนาะ
ได้ครับ
ได้สักหมัดหนึ่งสักโค้งหนึ่งก็ยังดีเนาะพูดถึงนะ
ครับ
เออเขาเขาก็โดนหลายหมัดเหมือนกันเนาะ
ไม่ ครับ
ทนไหมทนไหมดูว่าทนไหม
ก็ทนอยู่ครับผมแต่เราไม่กล้าต่อยเพราะเขาหลักดักศอกนะครับ
เนาะ อื
เขาดักเขาแก้มาดีเขาดักศอกเราอยู่
ม อืมอืมอืมครับ
ซัดซัดมาลามาตลอดเลยครับ
ครับเพราะว่าเราจะไปต่อยไม่ได้กลัวอย่างนั้นนะเขางัดขึ้นอยู่เขาเขาเตรียมเขาเล็งอยู่
อืมอืม เขาดักอยู่แล้วอะเนาะ
เขาหลักเลยนะ
พอขยับพวกเขาก็เตรียมอืมก็เลยเราก็ต้องระมัดระวังหน่อย
ครับผม ครับผมบอกไม่ได้เพราะว่าแต่ป่านั้นมันอันตรายด้วยครับ
อืม เอานะไฟหน้าต้องดีกว่าเดิมน้องเป็นกำลังใจให้ครับผม
ครับไฟหน้าดี ครับขอบคุณมากครับ
ครับสู้ๆครับ
ในในส่วนของเรื่องของสภาพร่างกายตอนนี้เราคิดว่า
ไม่เป็นไรไม่เหนื่อยไม่หมดเลยครับ
ไม่เหนื่อยนะก็มาดีเลยนะ
ไม่หมดเลยแต่เราหนักทำอะไรเขาไม่ได้เองครับ
อืมโอเคก็เป็นกำลังใจให้ครับผม
ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นกำลังใจให้เมืองลาวเกียรติทรงยศนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดู
ต่อยใหม่ต่อยใหม่
แพ้ฝีมือไม่ได้แพ้พละ
ผู้ชนะกันนิดนึงนะ